หมูป่าตัวนี้อ้วนมาก ลูกเอ๋ยปีนี้มันแร้นแค้นจริงๆ เราไม่ขาดอาหารแล้ว แม่ยังมีข้าวขาวอยู่ เอาไปให้หมดเลย นี่คือของเรา ใครให้พวกคุณไปยุ่ง นี่คือแม่ ต้องทำให้เรากิน หิวจนบ้าแล้ว เจียอินที่บ้านฉันเมื่อไหร่ เคยทำอาหารให้พวกคุณกิน เธอมีของอร่อยจริงๆ และจะเคารพเรา คือพี่สาวฉันเพิ่งออกไป ต้องเรียกเราแน่ๆ มาที่นี่เพื่อกินเนื้อ ไม่ใช่หรอก แม่คงไม่ทำแบบนี้หรอก เธอแน่ใจว่าไม่มีเจตนาดี สมองฉันถูกลาตีจริงๆ ยังคิดว่าเธอเปลี่ยนไปดีขึ้น นี่คือของทั้งหมดของตระกูลเซิน เจ้าของเดิมก็โง่เหมือนกัน เอาทุกอย่างไปที่บ้านแม่ ฉันต้องเอาของพวกนี้ เอาไปให้หมด แต่ของพวกนี้มันเยอะเกินไป กระเป๋าเก็บของ นี่ไม่ใช่พื้นที่เก็บของในชีวิตจริงเหรอ พื้นที่เก็บของใช่ไหม ฉันต้องการแลก รับ ไป ใครให้พวกคุณไปยุ่ง นี่คือเสบียงของบ้านเรา พวกคุณสามคนนี้ วันนี้พ่อจะจัดการให้เรียบร้อย จัดการพวกคุณให้เรียบร้อย อย่าแตะต้องพี่ชายของฉัน รอให้แม่ฉันกลับมาก่อน จะทำให้คุณร้องไห้เลย จะกลับไปไหน กลับมาแล้วจะจัดการพวกคุณ พวกนี้เป็นภาระ ใครเห็นภาระนี้ ไม่ได้หลบไปไกล แม่ของพวกคุณยังไม่กลับมานานขนาดนี้ แน่นอนว่าเธอหนีไปกับคนอื่น คุณพูดมั่ว แม่ของฉันไม่ทำแบบนี้ น้องสาวคุณยังเชื่อผู้หญิงคนนั้นอยู่เหรอ เธอทิ้งเรา ไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้ง ดูสิคุณยังจะไม่สามารถทำอะไรได้ แม่ล็อกความปลอดภัยนี้ทำจากทอง ดูเหมือนจะมีค่าไม่น้อยเลย นี่คือของฉัน นี่คือพ่อแม่แท้ๆของฉัน ทิ้งไว้ให้ฉัน พวกคุณหยุดเดี๋ยวนี้ พ่อของฉันบอกแล้ว ใครกล้าทำลายล็อกความปลอดภัยของน้องชายคนที่สอง เขาจะเอาชีวิตใคร แม้แต่แม่เลี้ยงของฉันยังไม่กล้าทำ ถ้าพวกคุณกล้าทำลองดูสิ ฉันขอประนาม เซินหยุนกุยคนนั้นที่มีชีวิตสั้น คงตายไปนานแล้ว เขาจะทำอะไรได้ เขาจะกลายเป็นผีได้ไหม กัดฉันสักที ใช่เลย ฉันก็แค่เอามา คุณจะทำอะไรได้ คืนให้ฉันด้วย ยัง อยู่ในมือใครก็เป็นของคนนั้น ตอนนี้มันอยู่ในมือฉัน มันคือของฉัน ปล่อยฉัน คุณยังให้กับพี่ชายของฉัน รอให้แม่ฉันกลับมา จะทำให้คุณร้องไห้ แม่เลี้ยงของคุณคือพี่สาวแท้ๆของฉัน คุณบอกว่าเธอจะช่วยฉัน หรือจะช่วยพวกคุณ ก็ใช่แต่ไม่ดูแม่คุณ ปกติคุณทำกับเขาอย่างไร ฝันกลางวันเถอะ บอกความจริงกับพวกคุณเถอะ ก็คือแม่ของพวกคุณ ให้ฉันมาหยิบของ คืนของฉันให้ฉัน พวกคุณห้ามไป คืนของให้กับน้องชายฉัน รีบหลบให้แม่เถอะ เชื่อไหมว่าแม่จะตีพวกคุณตาย ปล่อยฉันเถอะ ฉันไม่ปล่อย นี่คือพ่อแม่แท้ๆของฉัน ทิ้งสิ่งเดียวที่เหลือให้ฉัน ถึงคุณจะตีฉันตาย ฉันก็ไม่สามารถให้คุณได้ วันนี้ฉันจะตีพวกคุณตาย ดูว่าพวกคุณจะยอมไหม น้องสอง ทุกคนหยุดเถอะ พี่ชายคนโตและคนรอง แม่มาช่วยเราแล้ว อย่าเพิ่งดีใจ ใครจะรู้ว่าเธอมาช่วยเรา หรือมาช่วยแม่ของเขา แน่นอนว่ามันคือการช่วยเรา แม่ เฉินเจียอินต้องการฆ่าฉันแน่ ไอเด็กบ้า ยังไม่รีบอีกเหรอ ช่วยพี่ชายของเธอขึ้นมา ดูสิทำให้ฉันยังจูตกใจขนาดไหน รอฉันสักครู่ฉันจะจัดการกับเธอ แม่พี่สาวฉันทำให้ฉันตกใจตายเลย เธอรีบให้เธอ ขายเด็กสามคนนี้ เอาเงินไปให้ภรรยาฉัน ฉันจะให้อภัยเธอ ได้ยินไหม ทำตามที่พี่ชายเธอบอก ไม่อย่างนั้น ฉันจะไม่มีลูกสาวแบบเธอ เฉินเจียอินคนนี้ มักจะฟังคำแม่ของเธอ แม่ของเธอแค่พูด เธอก็รีบไปทำ เด็กสามคนนี้ น่าสงสารจัง ใช่แล้ว เธอไม่ชอบอยู่แล้ว เด็กสามคนนี้ ครั้งนี้แน่นอน จะต้องขายเด็ก ขายเด็กเพื่อให้เธอได้ภรรยาเหรอ อืม อย่าคิดแม้แต่นิดเดียว เฉินหยางจูแค่พฤติกรรมแบบนี้ ฉันคิดว่าฉันควรจะเตะเธอสักที เตะเธอให้เสร็จสิ้น เพื่อไม่ให้เธอทำร้ายสาวๆ พี่สาวฉันจะเตะเป้าของฉัน เธอขัดขืนแล้วนะเฉินเจียอิน เธอกล้าจะเตะเป้าของน้องชายเธอเหรอ เชื่อหรือไม่ว่าฉันจะตัดสัมพันธ์กับเธอ ตัดสัมพันธ์ ให้เธอไม่มีคนในครอบครัวคอยสนับสนุน คอยสนับสนุน หลายปีที่ผ่านมา เธอเหมือนตั๊กแตน นอนอยู่บนพื้นดูดเลือด ที่ไหนที่ให้การสนับสนุนฉัน เฉินเจียอินเทวบ้าแล้ว เมื่อก่อนฉันให้เธอไปทางตะวันออก เธอไม่กล้าไปทางตะวันตก ตอนนี้ทำไมถึงกล้าขึ้น กล้าท้าทายฉันแล้วเหรอ ไม่ได้เหรอ ถ้าทั้งสองคนยังไม่ไป ฉันยังต้องลงมืออีกนะ ฉันคือแม่ของเธอ กินของเธอไปหน่อยมีปัญหาอะไร เธอนี่ลูกสาวที่ไม่กตัญญู ฉันเห็นว่าเธออยากทำให้ฉันตาย ฉัน ถ้าเธอไม่ให้ของกับฉัน ฉันจะไปชนให้ตายเลย ฉันจะให้ทุกคนได้เห็น เฉินเจียอินทำอย่างไร ทำให้แม่ของตัวเองตาย เฮ้ทุกคนมาเร็วๆดูนี่ เฉินเจียอิน เธออยากทำให้แม่ของเธอตาย ฉันฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว ลูกสาวที่ไม่กตัญญู ฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว ฉันจะไปชนให้ตายเดี๋ยวนี้ แปลกจริงๆ ปกติในเวลานี้ ผู้หญิงคนนี้ต้องรีบมาหยุดฉันแล้ว ทำไมตอนนี้ถึงไม่ขยับเลย ชนสิทำไมไม่ชนแล้ว เมื่อกี้คงไม่แกล้งใช่ไหม จะเอาไหม ฉันจะช่วยเธอนะ ฉันคือแม่ของเธอนะ เธอกล้าสาปให้ฉันตายได้ยังไง พูดออกไปก็ไม่กลัวคนอื่นเลย จะจิ้มกระดูกสันหลังเธอ เธอ เธอยังจะไม่อายอีกเหรอ ส่ง ฉันเชอะคำนี้ควรเป็นฉันพูดนะ เธอน่ารักจัง กลั่นแกล้งเด็กสามคน ยังมาผูกมัดแม่ด้วยศีลธรรมอีก ตั้งแต่ปีที่เกิดภัยพิบัติ ก็เริ่มจากการขโมยของจากบ้านฉัน แม้แต่ชีวิตลูกสาวตัวเอง ก็ไม่สนใจ ก็แค่เธอ ยังกล้าบอกว่าตัวเองเป็นแม่อีก ป้าเหลียว สิ่งที่เธอทำมันเกินไปแล้ว ใช่เลย นี่คือปีที่เกิดภัยพิบัติ นี่มันเหมือนฆ่าคน มีความแตกต่างอะไร เธอเป็นลูกที่ไม่กตัญญู ดูสิวันนี้ฉันจะไม่ตีเธอตาย เอามา อะไรนะ เสร็จแล้ว พวกเธอ สามารถไปได้แล้ว พวกคุณไปให้พ้น ไม่ไป ฉันจะตีต่อไปนะ เฉินเจียอิน คุณกลับตัวแล้วเหรอ ยังไงฉันก็เป็นแม่ของคุณ คุณรอไว้ก่อนนะ ฉันมีวิธีมากมาย จัดการกับคุณ ไม่มีอะไรใช่ไหม มารับให้เรียบร้อย โอ้ย มีของตระกูลเซินคนนี้ เปลี่ยนไปจริงๆ ถึงกับแยกแยะดีชั่วได้แล้ว ใครว่ามันไม่ใช่หลัก ยังรู้ด้วย ดีกับเด็กๆ แค่ปีที่แห้งแล้งนี้ มีของตระกูลเซิน เป็นแม่ไม่คนหนึ่ง ยังต้องเลี้ยงปากสามคน ยากจริงๆ ส่ง คุณยาย ลุงคนที่สอง พวกคุณกลับมาได้ยังไง หลานชายที่รักของคุณ เกือบจะอดตายแล้ว คุณไม่มีของรักแล้วเหรอ โอ้ย คุณยายไม่ถูก เมาหมิงตีได้ดี คุณยาย นี่มีไข่ อุ้ย ตาของหลานชายฉัน ก็ดีจริงๆ คุณยาย คืนนี้ ฉันอยากกินไข่ตุ๋น คุณทำให้ฉันหน่อย ดี คุณยายจะทำให้คุณ แม่ ฉันก็อยากกิน คนละครึ่ง ฮ่าฮ่า ป้าเหลียว นั่นคือไข่ของบ้านฉัน ไก่แม่ของฉันตั้งนาน เพิ่งออกไข่ใบนี้ ยังต้องให้สามีฉัน ตุ๋น เสริมสุขภาพ อ้าวคุณยังให้ฉันอยู่ ที่ฉันเก็บได้ ก็เป็นของฉัน ป้าเหลียว คุณรีบดูแลหน่อย ลูกของคุณนะ จะดูแลอะไร เหมาหมายถึงเด็กน้อย คุณไปถือสากับเด็กทำไม ขี้เหนียวจริงๆ เหมาหมายเดินไป อ้าวป้าหลิวเซี่ยวหวา คุณไม่ใช่มนุษย์เหรอ หลานของคุณ สักวันต้องถูกจัดการ ไม่ได้ แม่ ฉันยิ่งคิดก็ยิ่งโกรธ คุณก็แค่แบบนี้ ปล่อยเฉยๆให้ฉันเจียอิน ใครบอกว่าฉันปล่อยเธอ ให้แม่คิดหาวิธี สาวคนนี้ก็คือขาดการจัดการ ไป หม้อของฉันล่ะ จง แม่ นี่คุณให้เรากินเหรอ แน่นอน หิวจนแย่แล้วใช่ไหม รีบกินเถอะ ว้าว อ๋อข้าวสวย เป็นรสชาตินี้ ฉันไม่เคยกิน ของอร่อยแบบนี้ หอมและอร่อยมาก อร่อยไหม อร่อย อร่อย หอมขนาดนี้เลย นี่คือเสี่ยวเฉิน ให้เธอเลี้ยงเด็กสามคน ทำเนื้อให้กินนะ ดูสิหอมจนตายเลย ปีที่ขาดแคลนนี้ ทุกวันมีแต่ข้าวเปลือกและขนมปัง ฉันนะ ไม่รู้กี่วันแล้ว ไม่ได้ลิ้มรสเนื้อสัตว์เลย ให้ฉันได้ดมบ้าง คุณหลบให้ฉันหน่อย ให้ฉันได้ดมบ้าง อุ๊ย เสี่ยวเฉิน เราแค่ได้กลิ่นหอมแล้ว เราจะไปเดี๋ยวนี้ อุ๊ย คุณนี่ ให้พวกคุณ นี่คือเนื้อจริงๆนะ ของดีขนาดนี้ ให้เราหน่อย จง ฉันก่อนหน้านี้ สมองสับสน ไม่ดีต่อเด็กๆด้วย ขอบคุณสองป้าจริงๆ ที่ดูแล ให้ของกินบ้าง เด็กสามคนถึงจะไม่เป็นไร นี่ไม่ได้นะ ในยุคนี้ทุกบ้าน ใช้ชีวิตอย่างประหยัด คุณยังต้องเลี้ยงเด็กสามคนอีกนะ ของนี้ เราจริงๆไม่สามารถรับได้ ไม่สามารถเอา พวกคุณก็อย่าลังเลเลย ฉันยิงหมูป่าได้ เนื้อยังมีอีกเยอะ ถ้าเก็บไว้ก็เสีย ขอบคุณเสี่ยวเฉินมาก ที่จริงคิดว่า เสี่ยวเฉินพาเด็กมา ชีวิตลำบาก ไม่คิดเลยว่า ชีวิตของเธอในวันนี้ ยิ่งวันยิ่งดีขึ้น ขอโทษนะ เราเผลอไปหน่อย ก็เลยกินหมด แม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้เหลือให้เธอ กินหมดก็ดีแล้ว แม่กินอิ่มไปนานแล้ว กินหมดแล้ว พวกเธอสี่คน ถึงจะโตขึ้น แข็งแรงและมีสุขภาพดี แม่ ฉันยังสามารถกินได้ ของดีแบบนี้เหรอ แน่นอน ต่อไปแม่ จะทำให้เธอกินทุกวัน พี่ชาย แม่ดีขึ้นจริงๆดีจัง เธอน่ารักจัง ไม่ไปขุดผักป่า มานั่งเฉยๆที่นี่ คืนหนังสือให้ฉันด้วย ก็เธอน่ารักคนเดียว ยังอ่านหนังสืออยู่เลย การเรียนมีประโยชน์อะไร โตขึ้นก็ทำการเกษตร ยังจ้องฉันอยู่ ให้เธอจ้องฉัน ยังจ้องฉันอยู่เหรอ ฉันให้เธอจ้อง เธอแย่มาก สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงได้ง่าย นิสัยยากที่จะเปลี่ยน เธออาจจะกำลังคิดแผนร้ายอะไรอยู่ ดีมาก ตอนนี้สามารถแลกได้ ของเยอะแยะขนาดนี้แล้ว ปีที่ขาดแคลนไม่ต้องกังวลแล้ว แม่ทำท่าทางเหล่านี้มีประโยชน์จริงเหรอแน่นอนนี่เรียกว่าการออกกำลังกายแบบกลุ่มสำหรับเด็กๆของพวกคุณร่างกายดีที่สุดน้องเฉินโรงเรียนในหมู่บ้านของเราจะเปิดเทอมแล้วลูกชายคนโตของเราปีนี้ก็น่าจะอายุแปดขวบแล้วนะต้องพาเขาไปโรงเรียนอ้าปีที่ประสบภัยแล้งนี้ชีวิตมันลำบากหน่อยแต่ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็ไม่สามารถทำให้การศึกษาแย่ลงได้ลูกชายคนโตของเราฉลาดตั้งแต่เด็กชอบอ่านหนังสือมาตั้งแต่เด็กเขาน่ะเป็นคนที่เหมาะกับการเรียน แม่นั่นคือพ่อเงินที่ทิ้งไว้ให้เราเรียนขอเธออย่าเอาไปอย่าให้พวกเขาดูพวกคุณที่ขี้ขลาดกันจะไปเรียนอะไรนั่นคือแม่ของฉันและน้องชายพวกเขาต้องการเงินด่วนไปให้พ้น ลุกขึ้นเถอะ อาเสร็จแล้วการเรียนต้องใช้ค่าเล่าเรียนเงินก้อนนี้ถูกเจ้าของเดิมเอากลับไปช่วยเหลือครอบครัวแม่แล้วตอนนี้ที่บ้านไม่มีค่าเล่าเรียนเลยถ้าผู้ชายหลักกลับมาพบว่าลูกชายคนโตไม่ได้เรียนจะต้องฆ่าฉันแน่ลูกชายคนโตในอนาคตแต่เป็นผู้มีอำนาจในวงการการเมืองเขาชอบอ่านหนังสือมากถ้าเพราะฉันทำให้อนาคตเสียหายดูเหมือนว่าเธอจะไม่ส่งฉันไปโรงเรียนแล้วถ้าแม่รำคาญฉันก็จะโกรธไปที่คนอื่นด้วยน้องสาวคนที่สองก็จะไม่ดีแม่ฉันไม่ไปโรงเรียนก็ไม่เป็นไร คุณสบายใจได้แม่จะต้องส่งคุณไปโรงเรียน หรือว่าเธอจะส่งฉันไปโรงเรียนจริงๆแต่ที่บ้านไม่มีเงินแม้แต่สตางค์เดียวเธอจะเอาอะไรจ่ายค่าเล่าเรียน อ่า นักเรียนกินข้าวเปลือกและผักทุกวันทุกคนผอมจนเป็นแบบนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นไม่มีทางเลือกปีที่ขาดแคลนทุกบ้านไม่อิ่ม เด็กๆคืออนาคตของประเทศหิวจนเป็นแบบนี้จะมีแรงเรียนได้อย่างไรอ่าอ่า ขอถามว่าเป็นอาจารย์หลินหรือเปล่า คุณคืออ่าฉันชื่อเฉินเจียอินเด็กปีนี้อายุแปดขวบแล้วอยากไปโรงเรียนแต่ฉันไม่มีเงินอ่าเฉินน้อยฉันก็อยากให้ลูกมีโรงเรียนแต่การทำเรื่องนี้ก็ต้องมีระเบียบไม่มีค่าเล่าเรียนก็เข้าโรงเรียนไม่ได้อาจารย์ฉันไม่มีเงินแต่ฉันสามารถแลกด้วยสิ่งอื่นได้อะไรนะ ท่านดูสิ ผู้อำนวยการเป็นซาลาเปาแป้งขาวซาลาเปาแป้งขาวเยอะมาก ผู้อำนวยการนี่คือเนื้อใช่ไหมเนื้อใช่ไหมหลายปีแล้วที่ไม่ได้เห็นเนื้อ ผู้อำนวยการฉันอยากบริจาคทั้งหมดนี้ให้โรงเรียนคุณพูดจริงเหรอซาลาเปาและเนื้อเหล่านี้ทั้งหมดให้โรงเรียน ดีมากเด็กๆมีอาหารแล้วไม่ต้องหิวทุกวันแล้วผู้อำนวยการนั้นลูกของฉันตอนนี้สามารถไปโรงเรียนได้ไหมแน่นอนว่าได้ เฉินเจียอิน ใช้ของเยอะแยะขนาดนั้น แลกกับเด็กน้อยน่ารักคนนั้นไปโรงเรียน อะไรทำให้ หมาของฉัน ก็ถึงวัยไปโรงเรียนแล้ว จง ต้าเป่าฉันกับผู้อำนวยการตกลงกันแล้ว คุณสามารถไปโรงเรียนได้แล้ว ฉันสามารถไปโรงเรียนได้แล้ว ไม่ได้ฝันอยู่ใช่ไหม ขอบคุณแม่ ไม่คิดว่าแม่เลี้ยง จริงๆแล้วอยากให้ฉันไปโรงเรียน ยังใช้ความคิดเพื่อฉัน ความคิดมากมายขนาดนั้น ฉันอาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเธอ คุณคือเพื่อนนักเรียนใหม่ ลูกของเพื่อนเฉินเจียอิน เธอเป็นเด็กน้อยน่ารัก ก็สมควรไปโรงเรียน เด็กคนนั้นที่เจียอินพูดถึง เขาคือหลานชายของเธอ หมาของฉัน พูดให้ตรง เจียอินยังคงเป็นลูกสาวที่ดีของฉัน แม้แต่หลานชายของเธอ เรื่องที่ไม่ได้ไปโรงเรียนนี่นะ ก็คิดถึงหมดแล้ว เธอพูดมั่ว แม่ให้ฉันไปโรงเรียนชัดเจน ฮึม เธอแกล้งเธออยู่ ครั้งที่แล้วเธอทำให้ฉันไม่พอใจ เพื่อขอโทษ ขอที่นั่งไปโรงเรียนโดยเฉพาะ ให้เหมา นี่ไง ตั้งแต่เช้าตรู่ เธอก็มาบอกฉัน ข่าวดีนี้แล้ว แม่เลี้ยงจะไม่หลอกฉัน เธอหลอกเธอน้อยไปหรือ หนาวจัดหลอกให้เธอสวมเสื้อผ้าเปียก ให้เธอกินขนมที่เสีย ยังอยากทิ้งเธออีก เธอลืมไปแล้ว เธอเป็นภาระ เหมาคือหลานชายของเธอ เธอว่าเธอรักใครมากกว่ากัน